รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับมาพบกับครูกั๊กกันอีกครั้งนะครับในรายการการเงินเพื่อชีวิตเพราะว่าชีวิตเราต้องใช้เงินนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องสิทธิแล้วก็บทบาทต่างๆนะครับของผู้ใช้บริการทางการเงินอย่างพวกเราไปแล้วเนี่ยคิดว่าในรอบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการระวังภัยให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่มากระทบสิทธิ์เราทั้งหลายเนี่ยก็มาจากภัยใกล้ตัวทั้งหลายเนี่ยแหละว่าแบบอาจจะมาในรูปของกลโกงทั้งจากบริษัทเองหรือว่าอาจจะเป็นคนทั่วไปหรือคนที่เรารู้จักนี่แหละนะครับอาจจะเป็นคนที่โกงเราก็ได้ อย่างนี้ต้องชกให้หนักเลยนะครับ <laughs> โอเค ในตอนที่15นี้นะครับเราก็จะกล่าวจนถึงในเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับแชร์ลูกโซ่แล้วก็ภัยใกล้ตัวครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับมีใครเคยถูกหลอกหรือโดนโกงเกี่ยวกับภัยทางการเงินบ้างครับ โอเคเป้าหมายสำหรับวันนี้นะครับก็คือเราจะบอกประเภทและก็ลักษณะของภัยทางการเงินนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างภัยทางการเงินที่มีในชุมชนได้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลักษณะกลโกงนะครับของหนี้นอกระบบอย่างแรกเลยนะครับเขาจะใช้ตัวเลขน้อยๆฮะเพื่อจูงใจอย่างเช่นเงินผ่อนต่องวดเนี่ยดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่แต่ไม่บอกนะว่าต่อวันต่อเดือนหรือต่อปี นะครับแบบอย่างเช่น ผ่อนต่อวัน18 บาท20 บาท50 บาทเท่านั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจ่ายได้นี่นาแต่พอคิดเป็นเดือนแล้วเยอะอยู่นะเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง นะครับอย่างที่2ครับให้เซ็นเอกสารโดยที่ไม่ได้กรอกตัวเลข เซ็นไปก่อนเดี๋ยวไปจัดการเอกสารให้ปรากฏว่าไปเติมอัตราดอกเบี้ย 20% มาเลยอันนี้ซวยเลยนะครับ ต่อมาไม่ให้ลูกหนี้นะครับอ่านเอกสารที่ต้องเซ็นนะครับคือหลอกว่าจำนองเนี่ยแต่แท้ที่จริงคือเอาไปขาย มีเยอะเลยนะครับแบบว่าอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอจำนองบ้านหน่อยแต่จริงๆแล้วเอกสารเนี่ยก็คือขายบ้านให้คนนี้ไปแล้วปรากฏว่าเรา <laughs> ได้เงินมา 20,000 แต่หายไปเลยครับบ้านทั้งหลังแบบนี้ก็มีนะเพราะนั้นต้องระวังเยอะๆนะครับ อย่างที่4ครับบีบให้เซ็นเอกสารเงินกู้เกินจริงครับ คือพอเราจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ยเราก็ยอมเขาโอ้โหชีวิตมันเศร้าจริงๆนะฮะ <laughs> ก็ระวังด้วยแล้วกันเนาะ ทีนี้มีอย่างอื่นต่อครับการทำสัญญาขายฝากแทนสัญญาจำนองนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือเจ้าหนี้เนี่ยจะพยายามทำให้ลูกหนี้เนี่ยคืนเงินได้ตามกำหนด นะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับหรือนะครับหลีกเลี่ยงให้กู้โดยตรงนะครับก็คือให้ลูกหนี้เนี่ยผ่อนสินค้าที่แพงกว่า นะครับแล้วก็ให้เงินที่น้อยกว่ากลับไปทีนี้ ลูกหนี้เนี่ยต้องจ่ายเงินต้นแพงแถมเสียดอกเบี้ยด้วยคือกลายเป็นว่าโดนเอารัดเอาเปรียบซะเต็มที่ไปเลยนะครับ หรืออันนี้ครับทวงหนี้โหดนะครับประจานทำร้ายร่างกายฮะ ทีนี้วิธีการป้องกันภัยจากหนี้นอกระบบเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับก็คือหยุดใช้เงินเกินตัวครับ ยังไงบ้างครับก็เริ่มจากการที่เราเนี่ยจดบันทึกรายรับรายจ่ายก่อนนะครับวางแผนแล้วก็นึกถึงความจำเป็นว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องใช้อันนี้ไหม ถ้าเกิดดูคลิปของครูกั๊กตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เนี่ยครูกั๊กพูดบ่อยมากเลยนะว่ามันจำเป็นไหมที่ต้องใช้ครับอันนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันหนี้นอกระบบได้ อย่างที่2นะครับวางแผนการเงินล่วงหน้าอันนี้ก็พูดอีกเหมือนกันนะครับทำงบล่วงหน้าไปเลยว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับคำนวณเงินล่วงหน้าเลยว่าแบบไอ้เป้าหมายนี้เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่า มันจะกระทบกับเงินฉุกเฉินไหม นะ อย่างที่3ครับคิดให้ดีก่อนตัดสินใจก่อนหนี้ครับ พิจารณาความจำเป็นก่อนว่าเฮ้ยถ้าฉันต้องเป็นหนี้จริงๆเนี่ยมันจะส่งผลดีในระยะยาวกับเราหรือเปล่านะครับหรือว่ามันส่งผลเสียมากกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่4ครับเลือกกู้ในระบบนะก็คือมีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคอยดูแลแล้วก็คุมอัตราดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้มันไม่เยอะจนเกินไป นะจ๊ะ มีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับก็คือศึกษารายละเอียดผู้ให้กู้ครับ ลองดูซิว่าเขาอะ น่าเชื่อถือหรือเปล่า ลองแบบ ศึกษาเยอะๆนะครับจะได้ป้องกันการถูกเอาเปรียบเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราทำไปแล้วเนี่ยโห กว่าเราจะหลุดจากสัญญาหรือว่าเงินกู้ตรงนั้นเนี่ยมันใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีก่อน ต่อมาครับศึกษาวิธีคิดดอกเบี้ยนะครับต้องดูก่อนนะครับว่าไอ้ที่เราจะกู้เนี่ยส่วนใหญ่เขาคิดดอกเบี้ยแบบไหนนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยแบบเงินต้นคงที่ นะครับหมายความว่าก็ คงไปเลยนะครับมันจะไม่ลดต้นลดดอกนะฮะ ต่อมาครับหากจำเป็นต้องกู้เงินนอกระบบนะครับเราต้องใส่ใจนิดนึงนะครับอย่างเช่นเซ็นนะครับจะเซ็นตอนไหนเซ็นเมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วน อ่านแล้วนะครับอ่านแล้วอ่านอีกตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆเก็บสัญญาคู่ฉบับไว้กับตัวดูไปเลยว่าไอ้2ฉบับเนี่ยมันเหมือนกันจริงไหมนะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห มันมีส่วนที่ต่างกันเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูดีๆด้วยนะครับว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า นะครับแล้วก็อันต่อมา ทำสัญญาจำนองแทนฝากขาย นะครับไม่ใช่ว่าแบบ โอ้ทำสัญญาเสร็จปั๊บ ไปขายให้เขาเฉยเลยทั้งที่จริงเราแค่ต้องการจำนองอันนี้ต้องดูดีๆนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำนะครับแล้วก็ทำอย่างไรเมื่อตกเป็นเหยื่อหนี้นอกระบบนะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือควรหาแหล่งเงินกู้ที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่ามาชำระคืนอย่างที่เคยบอกนะว่าอันนี้ทำได้แต่ก็ไม่อยากให้ทำบ่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นติดนิสัยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหลุดจากภาระหนี้ตรงนี้ได้นะฮะ ทีนี้ลูกหนี้เงินกู้นอกระบบนะครับสามารถขอรับคำปรึกษาได้นะครับจากองค์กรใดบ้างนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7 หน่วยงานนะครับเดี๋ยวมาลองดูครับหน่วยงานแรกครับจะเป็นศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบกระทรวงการคลังครับโทรไปได้เลย 1359 หน่วยงานที่2ครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคอันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโทรไปได้เลย 1135 ต่อมาสายด่วนรัฐบาลครับสำนักนายกรัฐมนตรีโทรไปเลยครับ 1111 ก็คือ14ตัวนะครับหน่วยงานต่อมาครับสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนอันนี้เป็นสำนักงานรถครับอันนี้เป็นสำนักอัยการสูงสุดโทรไปได้เลยครับ 02-142-2034 ครับ อีก3หน่วยงานที่เหลือนะครับอันแรกก็จะเป็น ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับก็คือกระทรวงยุติธรรมโทรไปได้เลยครับ 02-575-3344 ครับ ศูนย์ต่อมาครับเป็นศูนย์ดำรงธรรมอันนี้น่าจะเคยได้ยินตามโทรทัศน์เนาะเป็นของกระทรวงมหาดไทยนะครับโทรไปได้เลยครับ 1567 และอันสุดท้ายนะครับหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการทวงถามหนี้ไม่เหมาะสมนะก็จะเป็นกรมการปกครองนะครับอันนี้จะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่ทำการปกครองจังหวัดหรือว่าอาจจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาลสถานีตำรวจท้องที่แล้วก็ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งครับอันนี้เราสามารถ ติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนลักษณะกลโกงนะครับแชร์ลูกโซ่จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อเดี๋ยวไปพักสักครู่ครับ เรากลับมาแล้วครับอันนี้ที่อยากจะชวนคุยกันต่อนะครับเคยได้ยินไหมครับเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ เป็นข่าวกันไปตั้งไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแต่ถามว่าทำไมคนเนี่ยยังถึงไปอยู่ตรงนั้นเนาะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยไอคนที่เขาเข้ามาหลอกเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือว่าน่าเชื่อถือเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหลงไว้ใจแล้วก็ผิดพลาดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยตกเป็นเหยื่ออันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันโง่จังเลยอะไรเงี้ยคนเรามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้แต่ว่าถ้าเกิดเรียนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะมาดูครับ ลักษณะกลโกงของแชร์ลูกโซ่ครับเป็นอย่างไรนะครับ แชร์ลูกโซ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาในคราบของธุรกิจขายตรงนะครับย้ำว่าธุรกิจขายตรงไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าไอ้แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมาในคราบนี้เฉยๆนะครับอ่ะมาดูครับเวลาที่แชร์ลูกโซ่เขาเข้ามาหลอกเราเนี่ยเขาจะหลอกเราด้วยกลโกงอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือเขาจะบอกผลตอบแทนเนี่ยสูงมากอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นลงเงิน 1,000 บาทพรุ่งนี้เอาไปเลย500 บาทเอ้ยเป็นไงหุยอะไรเนี่ยลงแค่1,000 เดียวพรุ่งนี้ได้500หรือบางทีเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นด้วยเช่นลง500ได้ 20,000 เป็นไปได้ไหมอะ ในความเป็นจริงก็บอกเฮ้ยดูเป็นไปไม่ได้แต่จะเสี่ยงไหม ก็อาจจะต้องลองดูนะครับทีนี้อย่างที่2ครับเหยื่อไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพียงชักชวนญาติพี่น้องเนี่ยคุ้นๆไหม โทรมา วันนี้กั๊กเป็นไงบ้างออกมากินข้าวกันหน่อยไหม <laughs> โดนไปแล้วประมาณ3คนนะครับหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปคุยด้วยแล้วนะ อย่างที่3นะครับ ไม่เน้นการขายครับแล้วก็การสาธิตอะไรไม่เน้นอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าต้องการแค่เงินมาเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่4ครับทำให้สมาชิกสนใจสินค้าแล้วก็เข้ามาฟังสัมมนา เขาก็จะเริ่มมีการจัดในโรงแรม ลงทุนผ่านเงินก็เอาเงินที่เขาเก็บมานั่นแหละครับมาลงทุนให้ดูว่าแบบเฮ้ยฉันมีเงินในการจัดในห้องประชุมแบบนี้นะ ก็เลยแบบ ทำให้คนเนี่ยเชื่อใจแล้วก็โดนหลอกมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาหลอกให้จ่ายค่าสมัครสมาชิกครับ แรกเข้า1,000 เดียวต่อไปเนี่ยโอ้โหอยู่ยาวเลยปีหน้าเดือนละ500หรือไม่ก็แบบฟรีไปเลยเพราะนั้นเขาก็ได้เงินส่วนนี้มานะครับต่อมาหลอกให้ซื้อสินค้าชิ้นแรกราคาสูงครับอาจจะเป็นแบบ ซื้อคอมพิวเตอร์ชิ้นนี้นะเดี๋ยวได้กำไรต่อนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นครีมเป็นอะไรก็ว่าไปด้วยนะครับ และอันสุดท้ายครับหลอกให้ซื้อหน่วยลงทุนโดยไม่ต้องรับสินค้าและรอรับปันผลฮะโอ้โหอันนี้ดูแบบ นี่ไงฉันเป็นนักลงทุนนะ เป็นไงโอ้โหเราฟังดูแล้วมันเท่ขึ้นมาทันที แค่เราเอาเงินไปวางแค่นี้เนี่ยไม่เรียกนักลงทุนนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องมีการศึกษาทุกๆอย่างนะครับวางแผนในการลงทุนต่างๆอันนี้เนี่ยถึงจะเรียกว่านักลงทุนเอาเงินไปวางเฉยๆอย่างนี้ ถือว่ายังไม่ใช่นักลงทุนนะครับ ทีนี้ แชร์ลูกโซ่นะครับเขามีการ ทำนะครับนอกเหนือจากการที่ขายตรงแล้วยังมีอย่างอื่นอีกนะครับก็คือการแชร์ลูกโซ่แบบหลอกลงทุนครับ เป็นยังไงฮะอันนี้ก็คือจะหลอกว่าได้สิทธิพิเศษนะครับโควต้าสินค้าราคาถูกอย่างเช่นบอกไปแล้วว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดแบบมาอยู่กับเราตรงนี้เนี่ยนะสามารถซื้อครีม จากราคา 1,000 บาทเนี่ยได้10 ชิ้นใช่ไหมจ่าย 1,000 บาทเอาไปเลย3แพ็ค3แพ็คของเขานี่ก็คือ30 ชิ้นนะเป็นต้นก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่านะครับหรือ ให้ผลตอบแทนสูงแน่นอนโอ้โห ขนาดนักลงทุนระดับโลกเนี่ยยังไม่กล้าการันตีเลยว่าแบบเฮ้ยลงทุนกับฉันเนี่ยเอาไปเลยนะผลตอบแทน 50% ไม่มีนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะขนาดแบบที่เขาลงทุนกันเนี่ย โดยเฉลี่ยนะที่ว่าได้จริงๆเนี่ยก็คือ 8-10% แต่ถ้าเก่งๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ 15 ถึง 10 17 18% เนี่ยก็มีแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคือแล้วแต่แต่มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นฮะ โอเคอย่างที่3ครับมีเว็บไซต์เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือครับโอ้โหไปลงจดทะเบียนเว็บไซต์เลย ทราบไหมครับว่าเวลาจดทะเบียนเว็บไซต์เนี่ยจริงๆมันจะมีไอ้ค่าโดเมนนะครับพวก .com อะไรพวกเนี้ย ราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันไม่แพงนะครับเขาไปจดแล้วก็ทำให้มันดูน่าเชื่อถือขึ้นมาก็ได้เช่นกัน นะ โอเคต่อมาครับสิ่งที่เขาทำก็คือแชร์ลูกโซ่หลอกลงทุนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำธุรกิจจริงฮะ แบบแค่หลอกเราให้มันดูน่าเชื่อถือเฉยๆแล้วก็ใช้เงินผู้ลงทุนรายใหม่เนี่ยไปจ่ายผลตอบแทนให้รายเก่า คุณไหมหมายความว่าสมัครมาปุ๊บโอเค10,000ปั๊บ ไอ้รายใหม่เนี่ยนะยังไม่ได้เงินผลตอบแทนใช่ปะเอาไอ้เงินเนี้ยไปให้รายเก่าก่อนแล้วรายเก่าก็จะบอกเฮ้ยนี่ไงเราได้ผลตอบแทนกลับมาแต่จริงๆก็คือไอ้เงินคนใหม่นั่นแหละ และไอ้คนใหม่เนี่ยก็ไปหาคนเพิ่มได้เงินกลับมาก็เอามาส่งให้ คนก่อนหน้าอาจจะเป็นให้ตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับมันไม่ได้มีการงอกเงยอะไรหรอกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะ ล่มสลายลงไปเองนะ ต่อมาครับ หาผู้ลงทุนใหม่เรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ผลตอบแทนคุณไหมครับเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยว่าถ้าเกิดหาไม่ได้มันจะเอาเงินมาจากไหนนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการแชร์ลูกโซ่แบบหลอกลงทุนนะครับ ต่อมา แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็คือแชร์ลูกโซ่หลอกขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแฝงตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับอ้างว่าเป็นสินค้าหายากกำลังต้องการนะอย่างเช่นสมมุติครูกั๊กก็หยิบสมมติหยิบคีย์บอร์ดอันนี้ขึ้นมาบอกเฮ้ยอันนี้เนี่ยเหลือชิ้นเดียวในโลกเลยนะสุดท้ายแล้วไม่มีการผลิตแล้ว ขายตอนนี้เอาไปเลย 5,000 นะครับคนก็ซื้อไปทั้งที่ครูกั๊กซื้อมา 1,500 นะครับก็หลอกได้เช่นกันนะ ต่อมาให้ราคาถูกกว่าท้องตลาดคือเราอาจจะไป search ดูเลยว่าแบบโหราคาท้องตลาดมันประมาณนี้ก็ให้ถูกกว่า นะครับครั้งแรกเนี่ยจะได้รับสินค้าตามที่สั่งนะเป็นการแบบหลอกแล้วก็จูงใจว่าเฮ้ยฉันซื่อสัตย์นะ พอเหยื่อนะครับ เริ่มที่จะเชื่อเนี่ยก็จะไปชวนเพื่อนชวนญาติมานะแล้วก็เงินเนี่ยก็จะไหลเข้าสู่ใครครับ มิจฉาชีพแล้วมิจฉาชีพก็จะเชิดเงินหนีไปโดยไม่ส่งสินค้ามาให้นะครับ นี่มีเพื่อนเป็นมิตรนะฮะมิจฉาชีพ <laughs> ต่อมาวิธีป้องกันภัยแชร์ลูกโซ่นะครับอย่างแรกเลยก็คือเราเนี่ยไม่โลภไปกับผลตอบแทนหรือสินค้าราคาถูกที่นำมาหลอกล่อ นะก็คืออะไรที่มันให้ผลตอบแทนสูงเนี่ยจริงๆมัน ความเสี่ยงยิ่งมากใช่ไหมความเสี่ยงยิ่งมากเรา ก็ลังเลหน่อยแล้วกันนะครับอย่างที่2ก็คือไม่กรอกข้อมูลหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์ นะครับหรือว่าตอบกลับอีเมลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับอาจกลายเป็นเหยื่อได้ นะอย่างเช่นแบบอีเมลส่งมาแบบธนาคารเนี่ยต้องการข้อมูลของคุณนะครับเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลของคุณเนี่ยติดปัญหาเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณโดนฟ้อง เราไม่เคยทำอะไรเลยอยู่ดีมาโดนฟ้องโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่ส่งข้อมูลกลับไปปรากฏว่าเป็นมิจฉาชีพครับ หรืออันสุดท้ายนะครับหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มธุรกิจที่เราไม่แน่ใจอย่างที่บอกเนี่ยเขามีธุรกิจจริงๆก็มีนะครับแต่อะไรที่เราไม่แน่ใจเนี่ยก็อย่าเลยนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยถูกหว่านล้อมให้ลงทุนได้นั้นต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคทีนี้ วิธีป้องกันภัยต่อมานะครับที่อยากให้เราทราบก็คืออยากให้เราเนี่ยศึกษาที่มาที่ไปของการลงทุนหรือสินค้าให้ดีก่อนการลงทุนครับเพราะอะไรครับโดยเฉพาะสินค้าที่ได้ผลตอบแทนสูงมากๆในเวลาอันสั้นหรือราคาสินค้าถูกผิดปกติเนี่ยอันเนี้ย เป็นตัวต้องสงสัยเลยว่าแบบ เอาละโดนโกงแน่นอนนะ ต่อมาครับอย่าเกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ นะอันเนี้ยถ้าเราถูกหลอกเนี่ยอาจสูญเสียเงินได้ นะครับไอ้คำว่าปฏิเสธเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่คู่กันกับโลกใบนี้เลยนะครับ ลองนึกภาพว่าเวลาที่เราเนี่ยนะไปในร้านอาหาร เป็นของห้างสรรพสินค้าใช่ไหมไปที่ร้านแรกร้าน2ร้าน3ร้าน4เราเองเนี่ยนะยังปฏิเสธร้านเหล่านั้นเลยทั้งที่เขาเนี่ยส่งตาแล้วห้อยมาว่าแบบ ซื้อร้านนี้เถอะนะครับร้านนี้อร่อยนะครับสดๆใหม่ๆ เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยยังปฏิเสธอะไรพวกนี้เลยเพราะฉะนั้นขนาดร้านค้ายังปฏิเสธได้ทำไมเรื่องพวกนี้จะปฏิเสธไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นปฏิเสธไปเลยนะครับต่อมาติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำครับอัปเดตข้อมูลบ่อยๆครับว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยไอ้แก๊งพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีอะไรใหม่ๆมาบ้าง เราอะครับจะได้ระวังเนื้อระวังตัวให้มากขึ้นจะได้ไม่โดนหลอกนะครับอย่าลืมนะครับอัปเดตบ่อยๆแล้วก็สุดท้ายนะครับเราเนี่ย รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดต่อขอความปรึกษานะครับ ได้นะครับที่ส่วนป้องปรามการเงินนอกระบบนะสำนักนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังนะครับซอยอารีสัมพันธ์ถนนพระราม6 สามเสนในพญาไทกรุงเทพ10400นะครับหรือว่าโทรไปที่1359เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่นะครับอย่างแรกเลยก็คือ1ต้องมีสติ นะครับก่อนจะเป็น1เนี่ยจริงๆควรจะเป็น0ก่อนด้วยซ้ำก็คือก่อนที่เราจะไปลงทุนหรือว่าเอาเงินของเราไปทำอะไรก็ตามเนี่ยตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าไอ้ที่เราจะไปทำเนี่ยมันเหมาะสมหรือว่ามันน่าจะโดนโกงหรือเปล่า นะครับแล้วเดี๋ยว เรานะครับกลับมาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับลักษณะกลโกงของภัยใกล้ตัวต่อ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกลโกงของภัยใกล้ตัวกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับแล้วก็มีโอกาสที่อนาคตของเราเนี่ยอาจจะเจอเรื่องนี้ได้นะครับก็คือเป็นเรื่องของเบี้ยประกันงวดสุดท้ายครับ บางคนบอกมันคืออะไรนะ มาลองดูครับ วิธีการของเขาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือ มันจะเป็นการแอบอ้างนะครับเป็นพนักงานของบริษัท ประกันชีวิตครับ เขาก็จะมาเลยสวัสดีครับผมเป็นพนักงานบริษัทประกันชีวิตนะครับเดินมาติดต่อกับเราติดต่อใครครับติดต่อญาติของผู้ตายนะครับแจ้งว่าผู้ตายเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้อย่างเช่นเราอาจจะเสียญาติคนสำคัญไปนะครับเขาก็จะมาบอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ย ญาติของคุณเนี่ยทำประกันกับเราไว้นะแต่ว่าขาดการชำระเบี้ยประกันงวดสุดท้าย คือถ้าญาติเนี่ยนะจ่ายค่าเบี้ยที่ค้างชำระไว้เนี่ยจะได้เงินก้อน ค่อนข้างมากเนี่ยคืนกลับไปนะ นี่พอฟังอย่างนี้แล้วเป็นไงครับเฮ้ยโอ้โหเราจะได้เงินกลับมาอาจจะได้เงินกลับมาทำมาจัดงานศพหรือว่าอาจจะเป็นต่อยอดให้กับครอบครัวของเราก็ได้ ครับสิ่งนั้นเนี่ยทำให้เราเป็นไงฮะหลงเชื่อครับแล้วก็จ่ายเงินไปครับมิจฉาชีพก็หายไปครับ <laughs> หายไปเลยครับเพราะว่าเขาได้เงินไปแล้วไงทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ไปตรวจสอบเลยนะครับว่าญาติของเราเนี่ยทำประกันชีวิตจริงๆหรือเปล่า ไอ้คู่มือประกันหรือว่ากรมธรรม์อะไรก็ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะจ่ายเงินตรวจสอบให้แน่ใจก่อนไม่ต้องรีบครับเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องมีเวลาบริษัทพวกนี้เขารออยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รอเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับ <laughs> งั้นระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ ต่อมาฮะ อันนี้เป็นลักษณะของการตกทองครับหรือไม่ก็ลอตเตอรี่ปลอมนะครับมิจฉาชีพจะเป็นอย่างนี้ครับ อ้างว่ามีทองนะครับหรือว่ามีลอตเตอรี่รางวัลที่1เดินมาบอกเลยแต่ไม่มีเวลาไปขายอ่ะไม่มีเวลาขึ้นเงินเลยอ่ะเอางี้ละกันเดี๋ยวผมขายให้คุณนะไอ้นี่มันล้านนึงผมขายให้คุณสัก 800,000 ละกัน นะครับสิ่งที่เราทำก็เฮ้ย 800,000 เองเดี๋ยวเราขับมากรุงเทพ ได้ล้านนึงกลับไปเสียภาษีนิดหน่อยก็โอเคคุ้มนะครับก็เลย เอาเงินให้กับมิจฉาชีพไป นะครับมิจฉาชีพได้เงินไปแล้วเป็นไงครับ หายตัวฮะ <laughs> โดนหลอกอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอไอ้ของพวกนี้เนี่ยระวังไว้เลยนะครับว่าอาจจะเป็นของปลอม นะครับก็ระวังไว้ด้วย ต่อมาฮะโอ้โหอันนี้ อาจจะเจอกันบ่อยเลยก็คือเป็นนายพันหน้านะครับหรือว่านายหน้านี่แหละหลอกลวงนะครับเขาจะทำยังไงบ้างครับอย่างแรกเลยก็คือเขาจะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในองค์กรนะครับหรือสถาบันการเงินที่ ช่วยเหยื่อหางาน โดยเหยื่อเนี่ยจะต้องจ่ายค่านายหน้าให้ก่อน บางรายนะครับหลอกให้เหยื่อเนี่ยเป็นนายหน้าขายที่ดินครับโดยทำงานกันเป็นทีมเลยคนแรกเนี่ยหลอกว่าอยากขายที่ดินนะครับคนที่2เนี่ยหลอกว่าอยากซื้อที่ดิน <laughs> อีกการทำงานเป็นทีมนะแล้วก็ขอให้เหยื่อเนี่ยเป็นนายหน้าให้ จากนั้นนะครับคนซื้อเนี่ยจะอ้างว่าเงินไม่พอจ่ายค่ามัดจำครับ ขอให้เหยื่อเนี่ยช่วยออกค่ามัดจำให้ นะสุดท้ายคนซื้อคนขายหายไปหมดเลยครับ <laughs> ส่วนเหยื่อนะครับไม่ได้ค่านายหน้าแถมยังเสียค่ามัดจำที่ออกให้เขาก่อนไปอีกเพราะนั้นไอ้แบบนี้เนี่ยครับ โหจริงๆโหดร้ายมากเลยนะฮะนอกจากเขาเนี่ยจะเป็นผู้ตกงานแล้วยังต้องเสียเงินไปก่อนอีกเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าหลอกกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ให้ระวังไว้เลยว่าเรากำลังเจอนายพันหน้านะครับ เอาละฮะ ครูกั๊กเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง ของ ค่ายหนังค่ายหนึ่งนะครับก็นักแสดงนำเนี่ยก็จะเป็นน้องใบเฟิร์นกับน้องณเดชน์นะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็เล่นเป็นถ้าเป็นณเดชน์เนี่ยก็จะเล่นเป็นคนที่เรียกว่า เป็นมิจฉาชีพอะนะส่วนอันนี้ใบเฟิร์นเนี่ยก็จะเล่นเป็นพนักงานนะครับ ซึ่ง ในฉากในหนังเนี่ยครับพระเอกก็คือโทรมาหลอกนางเอกนั่นแหละว่าแบบ ตอนนี้เนี่ยนะ คุณเนี่ยได้เงินอะไรเนี่ยแล้วก็นางเอกเนี่ยจะต้องโอนเงินไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการยืนยัน นะครับแล้วก็ถ้าโอนเสร็จปั๊บเนี่ยคุณก็จะได้เงินนั้นคืนกลับไปแต่ปรากฏว่านางเอกเนี่ยนะเป็นพนักงานธนาคารมาก่อนก็เลยไปตรวจเช็คข้อมูลก็เลยรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โกหกนะครับก็เลยจับได้นะครับแล้วจริงๆแล้วไอ ฉากหรือว่าท่อนนี้เนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนะเคยเป็นข่าวว่าแบบเป็นลักษณะประมาณนี้เลยก็เลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมิจฉาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะโทรไปหาแบบใครแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นการที่ต้องโอนเงินไปยืนยันเนี่ยไม่น่าใช่ละนะครับก็ระวังตัวไปด้วยนะครับ หรือนี่ฮะ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหโกงหลายแบบมากนะครับอันนี้เนี่ยปลอมเป็นพนักงานบริษัททัวร์เลยนะครับก็คือมียูนิฟอร์มไปทำมาจริงจังเหมือนที่บอกครับไปเปิดที่บอกอย่างเมื่อกี้เป็นเปิดเว็บใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยอาจจะไปเปิดแฟนเพจอะไรก็ได้ก็เป็นบริษัททัวร์ปลอมขึ้นมาก็หลอกเพื่อเอาเงินได้เช่นกันครับ ทีนี้มีอีกอันนึงครับที่อยากให้พวกเรารู้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าแก๊งเงินดำครับ <laughs> ไอ้แก๊งนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือหลอกว่ามีธนบัตรดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่นะครับแล้วก็ไอ้บัตรนี้เนี่ยนะเวลาที่เขามาหลอกเนาะบอกเฮ้ยเนี่ยฉันมีบัตรอยู่นะธนบัตรพวกนี้แต่มันถูกเคลือบด้วยสารเคมีสีดำจำนวนมากเลย จะบอกว่า มันทำให้มีมูลค่าได้นะครับก็คือมีน้ำยาพิเศษเนี่ยที่สามารถล้างน้ำยานั้นออกได้ นะฮะโดยการสาธิตล้างเงินดำให้เหยื่อดูจนเหยื่อหลงเชื่อครับ ว่าแบบเฮ้ยมันล้างแล้วมันสะอาดได้ แล้วก็หลอกเหยื่อนะครับว่าไอ้น้ำยาพิเศษเนี่ยอยู่ที่สถานทูตนะครับแต่ไม่สามารถนำออกมาได้เพราะว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการดำเนินการค่อนข้างสูง สังเกตไหมครับมันมีความคล้ายกันมันจะต้องจ่ายเงินก่อนนะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังเลยนะครับ พอให้จ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะชวนเหยื่อครับร่วมหุ้นจ่ายค่าธรรมเนียม นะก็เฮ้ยเนี่ยฉันก็ลงนะเธอก็ลงเห็นไหมมันรู้สึกเหมือนเสียทั้งคู่นะครับแล้วจะแบ่งธนบัตรนะครับดอลลาร์สหรัฐที่ล้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กับเหยื่อเป็นผลตอบแทนนะครับเมื่อเหยื่อหลงเชื่อไปแล้วนะครับก็จะจ่ายเงิน นะจ่ายเงินให้กับมิจฉาชีพแล้วจากนั้นมิจฉาชีพเป็นไงครับ หายไปฮะ <laughs> แน่นอนเพราะว่าเขาได้เงินไปแล้วนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันก็เอามาหลอกกันได้นะโอเคครูกั๊กเองอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนหลอกเกี่ยวกับธนบัตรดอลลาร์แต่ก็บอกไปแล้วว่าเคยมีประสบการณ์ที่โดนหลอกเกี่ยวกับการขายของมือสองนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เกิดขึ้นได้หมดเลย นะครับทีนี้วิธีการป้องกันภัยนะครับ จากไอ้ภัยใกล้ตัวพวกนี้อย่างแรกเลยก็คือ 1 ไม่โลภนะครับก็คือไม่อยากได้เงินที่ไม่มีที่มาที่ไป นะควรสงสัยไว้ก่อนเลยว่าแบบอันนี้หลอกแน่นอนครับอย่างที่2ก็คือ ไม่รู้จักก็ไม่ต้องให้ นะครับไม่มีข้อมูลส่วนตัวเขาแล้วก็ไม่มีข้อมูลทางการเงินก็ไม่ต้องโอนนะครับอย่าโอนเลย นะครับอย่างต่อมาศึกษาหาข้อมูลนะครับก่อนเซ็นสัญญา อ่านให้ครบดูความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูความเป็นไปได้ก่อน ส่วนต่อมาครับ ฟังดีๆนะครับอันนี้ก็คือถ้าอ้างใครให้ถามคนนั้นอย่างเช่นบอกว่านี่อ้างสรรพากรอ้างนายตำรวจคนนี้หาข้อมูลแล้วโทรไปถามไปเลยนะครับอย่างเช่นอ้างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็โทรไปเลยครับ1213หรือว่าถ้าอ้าง DSI ให้โทรไปเลยครับ1202เป็นต้น นะต่อมาถ้าเราสงสัยนะครับก็ให้ปรึกษาครับปรึกษาคนที่ไว้ใจได้หรือว่าโทรไปหาสคง.ก็ได้ นะหรือว่าศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบพวกนี้เขาให้คำปรึกษาอยู่แล้วโทรไปได้เลย หรือติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำนะครับเราเนี่ยจะได้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกง นะ ต่อมาครับรู้ไว้ไม่เสี่ยงเป็นเหยื่อครับ เรื่องนี้เป็นไงคือถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเราก็จะลดโอกาสในการที่เราเนี่ยจะเป็นเหยื่อมากขึ้นนะครับอย่างแรกเลยก็คืออ้างหน่วยงานราชการเนี่ยไม่ได้แปลว่าเชื่อถือได้นะ อย่างในหนังเนี่ยเขาอ้างเรื่องเป็นสรรพากรไปอะไรเงี้ยนะครับถ้าอ้างแล้วก็ไปสอบถามเลยว่าจริงไหม นะครับอย่างที่2ครับธุรกิจที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าไม่โกงนะคือเขาอาจจะจดจริงนั่นแหละแต่ว่าไปทำธุรกิจที่ไม่ได้ตามที่จดทะเบียนเอาไว้ นะแล้วก็อย่างที่3นะครับ ไม่มีหรอกครับ ทางลัดรวยที่คนน้อยคนจะรู้ ไม่มีครับเพราะว่าถ้ามีจริงเนี่ยรวยคนเดียวดีกว่า <laughs> ถูกไหมครับเราจะไปบอกคนอื่นทำไมอ่ะคนน้อยคนจะรู้นะครับ แล้วก็อันต่อมาครับ หัวขโมยนะครับไม่หมิ่นเงินน้อยแปลว่าอะไรครับเขาเนี่ยหวังเงินน้อยๆครับแต่หวังจำนวนคนเนี่ยมากๆนะครับก็คือเอาคนนี้สัก1,000 2,000เนี่ยรวมๆกันหลายคนก็เป็นหมื่นนะเพราะนั้นเขาไม่หมิ่นเงินน้อยนะครับ ต่อมาครับอย่าระวังแค่เรื่องเงินนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอาจถูกหลอกขอข้อมูลส่วนตัวเนี่ยไปทำธุรกรรมในนามของเหยื่อก็ได้ อันนี้เนี่ยก็เป็นนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน คลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อันสุดท้ายครับ มิจฉาชีพเนี่ยจะไม่ใช้บัญชีตนเองเพื่อรับเงินจากเหยื่อครับ เพราะบางคนเนี่ยมีการจ้างคนอื่นนะครับเพื่อเปิดบัญชีนะครับจะได้หนีการจับกุมไปนะครับแล้วก็การจ้างนะครับหรือว่าการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยผิดกฎหมายนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-4 ปีนะครับหรือปรับเนี่ยตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยใครที่จะไปรับจ้างเปิดบัญชีอะไรเงี้ยระวังตัวนะครับมี ข้อกฎหมาย อันนี้เอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะโดน ปรับโทษได้ เอาละฮะหลังจากที่เราได้รู้กลโกงทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะระมัดระวังตัวมากขึ้นและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเรามาดูกลไกกันนะครับว่าเฮ้ยเขาโกงกันยังไงมีขั้นตอนกันยังไงเดี๋ยวคราวหน้านะครับเรากลับมาดูกลโกงกันนะครับกับครูกั๊กนะครับในรายการการเงินเพื่อชีวิตนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ